สวัสดีครับ วันนี้มาทานข้าวกันนะครับ ทานข้าวกับแคบหมู จะมาเชิญชวนทุกคนมาสวดมนต์ข้ามปีถวายเป็นพระราชกุศลแบบออนไลน์ ปีที่2ขอเชิญชวนประชาชน สวดมนต์ข้ามปีถวายเป็นพระราชกุศลเสริมสิริมงคล ในรูปแบบออนไลน์ ในวันที่ 31 ธันวาคม 2564 เวลา 23:10.10 น.โดยจะมี NBT กับช่อง 7 กับช่องทีวีด้วยนะครับ จะถ่ายทอดสด 3 ช่องด้วยนะครับ รวมถึงช่อง 5 ด้วยนะครับ ข่าว ฝากติดตามช่องไตเติ้ลด้วยนะครับ ขอลาลงคลิปก่อนนะครับ สวัสดีครับ